นี่นะคะเราก็จะมาแกะน้ำมะพร้าวนะคะ ก่อนแรกเอาหลอดออก แล้วเราก็บีบตรงนี้ออกนะคะ ต่อไปเราก็กดนะคะ
ว้าว กดแล้วยังไงต่อคะ
กดแล้วเราก็เปิดฝาตรงนี้
เปิดได้ไหม
เปิดได้
ว้าว ยังไงต่อ
แล้วเราก็เอาหลอดอันนี้มาเสียบลง แล้วทีนี้เราก็กินได้
โอ้โห อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเกินจ้า บ๊ายบาย